สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้ตรงกับวันที่ 10 มีนาคม 2565 พี่น้อง ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งๆ นี่แหละพี่น้อง ว่าเป็นเขาเว้นมันนี่ผมลงมือนะครับ เช้าไปเขาเว้นบ่แม่นนะครับ ก็เลยมาให้อาหารลูกอ๊อดพี่น้อง เริ่มออกขาหลังแล้วพี่น้อง ชุดนี้ ไอ้หมู่นี่ ไอ้เขาเกิดวันที่ 16 เลย พอวันที่ 16 กุมภานะครับ คันวันที่ 16 มีนาก็สิครบปี ครบเดือนพอดี ผมก็ออกขาหลังพี่น้อง นี่ชุด อันนี้เป็นชุดสองเลยเนี่ย ซ้อมชุดแรก ชุดแรกว่าท่านออกขาอยู่ มันที มันแน่นนะครับ ชุดสองมันบางๆ มันได้ใหญ่ไวพี่น้อง นี่ มาว่าเก็บพอไข่ได้ป่วยนี่ ชุดนี้ดีดีนะครับ ได้พอพัน พอ 2,000 ตัวบ่นะครับ หมดบ่อนี่ พี่น้องว่าหลายบ่นี่ หมดบ่อนี่ มัน เดี๋ยวเห็นเอาไกลๆ อยู่ไกลก็เห็นนะครับ นี่ เห็นขาเขาบ่พี่น้อง ออกขาเลยดิ ผมเอาอาหารเขารอมาให้เขากินนะครับ แล้วมาไกลๆ ว่านไกลๆ เขามากินไกลๆ ก็ได้นะครับ อาหารผมบ่ค่อยให้กินหลายดอก ให้กินน้อยๆ แต่ว่าให้กินดุ มื้อละสามเทื่อนะครับ เช้า แล้วก็ 4 โมง ตอนเช้าแดดทันออก 7 โมง 6 โมง 7 โมง บ่เกิน 8 โมงพี่น้อง คันบ่จำเป็นอีหลี 9 โมง คันจำเป็นนะ คันยามเลิกงานมานะครับ 9 โมง 10 โมงจั่งซี้ แต่ว่าคันมื้อเช้า คันนั่นก็ให้ลูกชายมาเกลี่ยให้นะครับ นี่ บัดตอนบ่ายก็ 4 โมงแล้วก็ 4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ให้เขา 2 ทุ่ม ยังบางนะครับ ปกติให้ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหมดเด้ แต่ว่ามื้อนี้ผมให้ 2 ทุ่ม เพราะว่าลูกชายให้แต่ 4 โมงแลง แต่ 3 บ่าย 3 พุ้นน่ะ บ่าย 3 กว่าๆ พุ้น ผมว่ามันเขาเลยสิหิว มันกัดกันนะ ผมก็เลยเอามาให้เขากินก่อนนะครับ หายามใดกินยามนั้นล่ะพี่น้อง จะให้ดูเท่าใดใหญ่ไวเท่านั้น นวดนะ แต่ว่าอย่าให้หลายกัน ให้หลายน้ำเน่านะครับ นี่ ชุดแรก ชุดสองนี่เนี่ยบนชุดแรก แต่ว่าก็ถือว่าใหญ่จนชุดแรกนะครับ คันแม่นไอ้บ่อดินดีๆ กว้างๆ นี่คือสิใหญ่ไวผมว่า อันนี้มันเป็นบ่อพลาสติกนะครับ มันอยู่พื้นที่จำกัดนะครับ มันก็เลยใหญ่ช้านะครับ มันแน่น ต้องเฮ็ดบ่อหลายๆ บ่อนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีในคอนโทรลจักบ่อแล้วนี่ หก เจ็ด แปด เก้าบ่อละ เก้าชุดละ สามชุด ชุดละสามบ่อนะครับ นี่ วันจันทร์สิใส่อีก เห็นเป็น 12 บ่อนะครับ บัดโดนไปมันก็สิยิ่งออกดีนะครับมันตอนนี้มันมาอยู่มันออกบ่ทันหลาย ลูกอ๊อดนะ ไอ้กบมันไข่ออกบ่ทันหลายนะครับมันต้องแยกบ่อ ห่างๆ อันเนียนมันก็บ่ใหญ่นะครับ เลยเฮ็ดมาจั่งซี้มาเรื่อยๆนะพี่น้อง เรียนรู้ไปนำนะครับ การใส่บ่อพลาสติกผม ตะกี้ก็ใส่บ่อพลาสติกแต่เฮ็ดที่แรกแรกนะครับ แต่ว่าบ่ทันเก่งนะครับ วันนี้มาใส่บ่อพลาสติกอีกรอบหนึ่ง ปีนี้นะครับ เลยจังไดมันสิใส่ได้จังค่อยใหญ่ไว้นะพี่น้อง <coughs> แต่ว่าสิใหญ่ซ่ากว่าบ่อนั่นอยู่ มันใส่ในกระชังน้ำปานนี้โอ้ยใหญ่หมดเลยผมว่า กระชังน้ำมันแลกเปลี่ยนตลอดเด้น้ำกระชังน้ำ แต่นี่มันบ่เป็นกระชังน้ำมันเลยบ่ใหญ่ใหญ่ไว้นะครับพี่น้อง ใหญ่ซ่า บัดนี้สิเสียหามื้อ 6-7 มื้อเปลี่ยนน้ำทีหนึ่งบัดนี้ เปลี่ยนน้ำเขาดูๆนะครับตะกี้ผมค่อยเปลี่ยนผมใช้น้ำระบบน้ำหยดหยุดน้ำล้นนะครับ น้ำล้นปรากฏว่าฝนตกมาเน่าเลย ก็เลยลาฟ้าวเปลี่ยนออก เอามาฟ้าวเปลี่ยนออกนี่ตายเบิดเลยนี่เน่าหมดเลยนี่พี่น้องคันฝนตกมาจำไว้เลยหลักสูตรมัน ให้ฟ้าวเปลี่ยนน้ำออกนะครับ แต่ว่าคันปกติก็ 6-7 มื้อเขาก็เปลี่ยนน้ำออกคือกันนะครับก็สั่นบ่ได้นะครับ หลักสูตรมันหลักสูตรในการเลี้ยง หลักสูตรในการเลี้ยงในไอ้ บ่อพลาสติกนะพี่น้อง แต่ว่าพี่สัญญาเราสิสอนหลักสูตรการเลี้ยงในบ่อพลาสติกอยู่ ว่างๆมันสิไปศึกษาเราอยู่สิไปเป็นลูกศิษย์เราอยู่ เราเอาคาเรียนบ่แพงพี่น้องคันมีใครอยากสนใจก็โทรหาเราได้เลยพี่สัญญาพี่น้อง อันอยากฮู้ก็ขอเบอร์ของผมนี่ล่ะโทรมาหาผมก็ได้ผมมีเบอร์เราอยู่นะครับ อยู่จังหวัดยโสธรพี่สัญญา นะครับ แล้วเปิดสอนเนี่ยเปิดสอนเลี้ยงลูก เปิดสอนเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับเลี้ยงลูกกบการเพาะกบทำยังไงเราว่าเรา หลักสูตรเมื่อไรบุญเราเริ่มสอนเมื่อไรบุญนี่นะครับ พี่น้องสนใจก็ โทรมาหาผมก็ได้ผมสิบอกเบอร์เรานะครับ อันนี้ก็ มาเบิ่งว่าลูกอ๊อดมันเมียขาแล้วซื่อๆดอกพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งให้ FC เบิ่ง ผู้ใดจองไว้ก็นี่ละชุดเนี่ยสิได้ให้ก่อน นะครับ เนื้อเสียจากตัวบ่เดี๋ยวจักพอ 2,000 ตัวบ่นะครับ หมดอยู่บ่นี่ นะครับ ย่านบ่ได้อยู่หรอก อันนี้มัน ไม้ทองเลย กินหลายๆนะครับ อย่าให้กินหลายเพราะงั้นผมเอาให้ เขา รอบนึงแล้วให้บ้านไปรอบนึงแล้วรอบที่สองเอาบ้านแล้วนะครับอันนี้รอบที่สามเลยผมเอาว่านลงให้เบิ้งซื่อๆว่าเขาจะมากินนะพี่น้องว่านให้เบิ้งซื่อๆ เพื่อถ่ายคลิปซื่อๆนะพี่น้อง นะครับว่าเขามีขาแล้ว เอาให้ FC เบิ้งว่ามีขาแล้วเด้อชุดแรกอะ บนชุดแรกชุดสองนั่นแหละก็ถือว่าชุดแรกเพราะห่างกันแค่มือเดียวนะครับ นี่ ของพี่น้องทั้งบ้านไผ่ออกไปบุกใครไว้โทรหาเราโดนมือละพวกใครจะออกแล้วมั่งฝนตกอยู่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ที่ไปปลูกต้นตะไคร้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ให้ติดตามรับชมของผมตลอดคลิปผมตลอดนะครับ เอาปลูกต้นตะไคร้ก็อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ